อ่ะพี่แกนจ๋าเห็นว่าล่าสุด
ค่ะ
แฟนคลับที่จีนยกให้เราเป็นแกรนด์เดอะสตาร์ที่จีนแล้วเออเป็นซุปตาร์ที่จีน
อ๋อ
เอ
เหรอคะ
อ
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขายกเป็นให้เราเป็นซุปตาร์ที่จีนเหรอ คือจริงๆเราเราอ่ะเอ่อทราบมานะคะว่าเออมีแฟนคลับจำนวนนึงนะที่แบบว่าเอออยู่ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่คิดว่าอุ้ยเราจะเป็นซุปตาร์เลยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก จริงๆเราก็เหมือนว่าแกรนเคยไปจีนครั้งหนึ่งไปกับพี่บี้เมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนะคะแล้วก็แบบว่าเหมือนไปแบบโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็มีแฟนคลับประมาณนึงเลยนะ เราก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกดีอะค่ะ เราก็แบบว่าเออไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าต้อนรับที่ดี แต่ว่าตอนนี้มันผ่านไปสามปีแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่ายังมีแฟนคลับจีนที่เขาแบบว่า Twitter มาหาเราอะไรเงี้ย มีเยอะอยู่พอสมควรเลย ขอบคุณมากๆค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย ใช่
แล้วพี่แกนเองจะมีโอกาสไปจัด fan meeting กับแฟนคลับที่จีนบ้างไหมคะ
จริงๆอยากไปนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่สนเคยชวนไปว่าเออเนี่ยไปด้วยกันไหมเพราะว่าจะไปโปรโมทอะไรเงี้ย แต่ว่าเช็คคิวเช็คอะไรแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ถามพี่สนว่าเออเป็นไงบ้าง พี่สนก็ happy อย่างเงี้ย เวลาเขาไปแบบที่จีนอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าพี่บี้ไปอะไรเงี้ย เราก็ถามใครตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากกลับไปอีกอะค่ะ เพราะว่าเราไปแล้วมันมัน happy มันมีความสุขมากเลยนะตอนนั้น แล้วมันก็อบอุ่นด้วยอะค่ะ ใช่
แล้วพี่แกนเองจะเดินตามรอยแบบรุ่นพี่แบบอย่างพี่ป้องพี่สุอะไรอย่างงี้ไหมคะไปอินเตอร์ที่จีนเลย
โอ้ยเราก็เราจริงๆแล้วเราไม่ได้หวังขนาดนั้นหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะเอ่อนำแบบว่าวัฒนธรรมไทยเราไปเผยแพร่เหมือนกันนะ เราจะเอาผลงานของเราอยากจะให้แบบว่าคนต่างชาติได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะ เราก็อยากจะมีโอกาสได้ไปทำงานที่จีนค่ะ
แล้วมีผู้ใหญ่ทางที่จีนติดต่อทาบทามเรามาบ้างไหมคะ
โอ้ยังเลยค่ะยังเลยแต่ว่าก็จริงๆแล้วทาง Exact เนี้ยก็จะมีละครไป on ที่จีนตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็เอ่ออาจจะเป็นตรงนี้มั้งคะที่เขาอาจจะได้เห็นผลงานของเราเรื่อยๆหรือว่าได้ดูตามแบบ YouTube งานเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นมีแฟนคลับจีนมาเม้นหรือว่า Twitter หรือ ไอ จี มาหาอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากๆคือแบบว่าคือถ้ามีโอกาสนะสัญญาว่าจะกลับไปหาแน่นอน
อ่ะขอถามถึงผลงานละครไทยบ้างตอนนี้ตอนนี้มีผลงานละครไทยอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องเคหาดดาวอยู่นะคะ ก็เคหาดดาวเรื่องนี้เนี่ยกันก็กลับมาเป็นนางเอกนะคะ หลังจากที่ไปเป็นแบบว่านางร้ายอยู่นานเนาะ ตอนนี้เราก็กลับมาเป็นคนดีบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เล่นคู่กับพี่อักนะคะ ก็เอ่อเรียกว่าสนุกมาก สนุกมากๆเลยอยากให้ดูมาก แล้วก็คือตอนแรกอะกังวลนะแบบแกนกับพี่อักจะไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปไปมาๆแล้วเอ้ยมันเข้ากันได้อะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่แบบเออสนิทกันอยู่แล้ว มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันลื่นไหลแล้วก็รู้สึกแบบเออเนี่ยอยากให้ทุกคนดูละครเรื่องนี้เพราะว่าเรารู้สึก happy มาก
กดดันไหมคะกับบทนางเอกค่ะพี่แกน
อะไรนะคะคุณพี่
กดดันไหม
อ๋อกดดันไหมเหรอคะก็ไม่กดดันหรอกค่ะ จริงๆแล้วก็เออเหมือนว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าไปกดเอาเอาเอาพวกเสียงอะไรเงี้ยมากดดันอะไรมากอะเนาะเราก็พยายามทำให้เต็มที่ในทุกๆงานของเรามากกว่าค่ะ
เรียกว่าเราก็
ใช่ไม่กดดันค่ะใช่
แล้วงานเพลงเราล่ะคะพี่แกน
งานเพลงปีหน้าได้ชมกันแน่นอนรับรองว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ไปจากเดิมแน่นอนค่ะ
แซ่บเหมือนเดิมไหมคะ
<laughs> ก็จะพยายามทำให้เป็นอะไรที่แบบแตกต่างเนาะเพราะว่าเหมือนคนแบบจะชอบเราในลุคแบบเนี้ยค่ะเหมือนว่าเออลุคที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นดูเปรี้ยวขึ้นอะไรทำนองนั้นเราก็อยากที่จะทำให้แบบว่าเออคนดูได้เห็นเราในลุคแบบนี้แหละค่ะมันก็น่าจะโอเคใช่
แล้วความรักบ้างค่ะพี่แกนความรักของเราล่ะ
<laughs> ความรักเหรอคะตอนนี้ก็ อ่าก็มีคุยคุยบ้างค่ะมีคุยคุยใช่ค่ะ
แล้วในหนุ่มนอกวงการไหม
ไม่บอก <laughs> เพราะว่ามันมันเราก็ยังไม่แน่ใจอะไรต่างๆเนาะเราพูดไปเองเดี๋ยวมันก็อาจจะแบบยังไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไว้ไว้เมื่อไว้แน่ใจเมื่อไหร่ค่อยพูดแล้วกันว่าแบบเออเป็นใครหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ความรักของเราตอนนี้ก็ happy เรื่อย
ก็เรื่อยๆค่ะโอเคค่ะ
ๆอ่ะพี่แกนค่ะเขาถามถึงอาการป่วยหน่อย
อ๋อค่ะ
เห็นว่าเราจะพักงาน
อ๋อคือจริงๆแล้วก็พักงานเนี่ยแกรนแกรนเคยพูดเอ่อเคยพักไปแล้วนะคะเมื่อเมื่อเอ่อหลายเดือนมาแล้วพักไปเดือนเดียว <laughs> เพราะว่าพักมากกว่านั้นไม่ได้แล้วจริงๆด้วยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะต้องเรียกว่า มันก็พักได้แค่นั้นจริงๆความจริงแล้วคุณหมอบอกว่าอยากให้พักแบบเป็นปีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ด้วยงานด้วยอะไรต่างๆเนาะใช่ค่ะ
นี้มันจะมีผลกระทบกับงานที่พี่แกนรับอยู่บ้างไหมคะ
มันจะมีผลกระทบไหมก็ก็คือมันมีผลกระทบมาตลอดแหละค่ะสามสี่ปีที่ผ่านมานะมันทำให้แบบว่ามันเป็นมันเป็นเส้นที่แบบขีดจำกัดการเต้นของเราเอาไว้จากที่แต่ก่อนเราเคยเต้นเต็มที่ตอนนี้เราต้องออมแรงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างแต่ว่าก็พยายามแบบว่า พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแหละค่ะแล้วก็พยายามที่จะไม่ไปทุกข์ไม่ไปอะไรกับมันมากเพราะว่าแบบยิ่งทุกข์มันก็จะยิ่งเป็นแล้วก็จะยิ่งหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสหายขาดไหมคะพี่
หายขาดเหรอคะก็ถ้าต้องอยากหายขาดก็ต้องเลิกเต้นนะคะใช่ซึ่ง อืมเราก็ทำไม่ได้เนาะด้วยแบบอาชีพการทำงานของเราอะไรต่างๆอะเนาะเราก็อยากจะทำตรงนี้ไปนานๆค่ะก็คือถ้าต้องแบบผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็ ถ้าผ่าตัดแล้วมันก็จะกลับมาเต้นไม่ได้แล้วถ้าสมมติว่า ผ่าไปแล้วยังกลับมาเต้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะก็อาจจะอันตรายถึงแบบ ถึงเส้นประสาทถึงชีวิตเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เราก็พยายามทำทุกวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดละกันใช่
คิดจะผ่าตัดบ้างไหมคะ
คิดว่า อีกหลายหลายปีแล้วกันใช่ขอทำงานเพลงให้อิ่มตัวก่อนเรารู้สึกว่างานเพลงเรายังไปได้อีกอะไรเงี้ยค่ะยังอยากที่จะทำงานเพลงอยู่ไปเรื่อยๆอยากทำให้มันแบบเต็มที่ให้สุดของเราอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่า ทำให้เต็มที่ที่สุดละก่อนละกันค่ะแล้วก็เรื่องผ่าตัดอะไรเงี้ยเราค่อยว่ากันแต่ว่าจะอัปเดตตลอดเลยนะคะว่าจะแบบเข้าผ่าตัดเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่คอยแบบติดตามให้กำลังใจตลอดค่ะ
พี่แกค่ะล่าสุดมันมีภาพหลุดเรานั่งตัก
กับหนุ่มเหรอคะ
อืมเป็นคุณหมออย่างเงี้ยค่ะพี่แกน
คุณหมอ
เออพี่แกนเห็นรูปนี้ไหมอะคะ
ไม่ค่ะ
อืม
คุณหมอ <laughs> คุณหมอไหนอะ
แล้วพี่แกนพี่แกนก็ยังงงอยู่เลยค่ะ
วะ อ๋อเหรอคะเอ๊ะอันนั้นเป็นภาพภาพกับพี่ก้องหรือเปล่าคะน่าจะเป็นภาพกับพี่ก้องมากกว่านะคะที่เขาบอกว่าเหมือนแบบนั่งตักกันโอบกอดกันอะไรประมาณนั้นเห็นพี่เกดก็บอกว่าโดนนักข่าวถามมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เป็นภาพที่เรานั่งตักกับพี่ก้อง
เออใช่ใช่ใช่ตอนนั้นคือตอนนั้นมันเป็นเอ่อเป็นงานวันเกิดของแกรนนะคะเป็นวันเกิดของแกรนแล้วก็ไปแบบปาร์ตี้ที่บ้านพี่ก้องแล้วก็แบบเออถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็เหมือนเป็นรูปที่แบบ พี่พี่ก้องแบบกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยดูแบบว่าคนก็เลยอาจจะแบบตีความหมายไปในทางที่แบบไม่ดีได้ว่าแบบเอ๊ะพี่ก้องกับแกรนอะไรยังไงแต่ว่าความจริงรูปนั้นนะพี่เกรซเป็นคนถ่ายให้เองเลยจริงๆมันไม่มีอะไรค่ะแล้วมันก็ตลกมากที่เหมือนว่าเออคนคิดว่าแบบว่ามันจะมีอะไรในกอไผ่อะไรเงี้ยจริงๆไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ยืนยันว่าเป็นพี่ก้องเนาะไม่ใช่พี่หมอที่ไหน
ไม่ใช่คุณหมอ เป็นเป็นเอ่อเป็นรูปกับพี่ก้องที่แกรนโพสใน ไอ จี แล้วก็พี่ก้องก็โพสใน ไอ จี อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยว่าเอ๊ะยังไงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนค่ะ
ยืนยันไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรในกอไผ่ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ